นั่นคือทายชื่อจังหวัดจากอีโมจิเนี่
เฮ้ ย
ย มาขอหน่อย
เชียงใหม่
เฮ้ย
เอายังเหรอฮะ
ยัง อ๋ออย่าโชว์ข้างหลังมันมีคำมีคำเฉลยอยู่
อันนี้อะไร
อืมอุ้ย
ผมต้องหันอย่างนี้แล้วไม่งั้นผมเสียเปรียบ
เออ มา
อ่ะเริ่มจริงจังแล้วเหรอ
ผมผมว่าผมเสียเปรียบอะ
ดุนดุนเริ่มบอกว่าเออมีการเสียเปรียบแล้ว
คือผมผมว่าผมอยู่ไกลอะผมเลยเสียเปรียบแน่ๆเลย
อ่า
มานั่งตักพี่มา <laughs> จะได้เห็นเลย
มา ผมลดให้เท่าคุณแล้วกัน
มา
อ่า
อันนี้ทายจังหวัดจะมีทั้งหมดสิบจังหวัดนะคะใครตอบรู้ปุ๊บตอบได้เลยนะ
ได้
เริ่มจังหวัดแรกนั่นก็คือ
กรุงเทพครับ
เออ
เชียงใหม่
ไม่ใช่ค่ะ
เชียงราย
ถูกต้อง
อ่า
ทำไมรู้ว่าเชียงรายอ่ะ
นี่ครับหน้าเด็กหน้ามันเป็นรูปเด็กไงครับแล้วคือผมรู้จักเด็กคนหนึ่งเขามาจากภาคเหนือพอดี
คน มั่วมั่วมาก มั่ว
เอาจริงหรือเปล่าใช่ไหม นี่ไงคือมันเป็นรูปเด็กจริง
ถ้ารู้จักโอ๊ย ทำทำมูลนิธิเด็กไหม ถ้ารู้จักทำองค์กร
ทำไมเชียงรายอ่ะ
ดุนดุนดุนทำองค์กรไหม
<laughs>
ไม่ได้ ไปเรื่อยไปเรื่อยเหมือนกันอ่ะ
ๆไม่แต่คือเด็ก
อ่ะ
แต่เด็กที่ผมรู้จักเขามาจากเชียงใหม่
อ่
อ่
อืมอ่
า
า
อ่า
าเด็กเด็กคนนั้นคือใครหรอ
อันนี้เดาจริงๆ
เอาเดาเดาเอาเดาเดา
อ๋อเด็กเด็กที่มาจากเชียงใหม่เป็นเด็กอ้วนหรือเปล่า
ก็ตามอีโมจิเลย
<laughs> นี่อันนี้เป็นเชียงรายเพราะว่านี่เป็นเด็กผู้ชายนั่นก็คือชายชายชายก็คือชายเลียงเชียงร
ชายเลี้ยง
อ๋อ
ายนี
มั่ว่ถูกกันนะ
ว่าตอนแรกผมตอบเชียงใหม่ก่อนถูกไหมล่ะอ่า
เรากัดจะไล่ทุกจังหวัดใช่ไหมเมื่อกี้อะ
โอเค
ใช่ไหมอ่ะ
โอเค
หนึ่งคะแนน
ได้คะแนนด้วยอะงง
อ่า
ต่อไป
ก็ถือว่าเก่ง
เก่งเก่งจังหวัดจัง แป๊บนึงนะทีมงานยังตลกยังตลกว่ารู้จักเด็กเชียงรายอยู่เลย
ชายเมี่ยงอันนี้อันนี้อันนี้ทำไมนะชายเมี่ยงใช่ไหม
ชายมันเลี้ยงแล้วก็เชียงรายไง
เอาชายเลี้ยง โอเคโอเคอ๋อชายเมี่ยง
เออ
โอเคโอเค
เออเลิศนะ
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
มาจังหวัดที่สอง
อ่า จังหวัด
กรุงเทพ
นี่คืออะไรมันมันคืออะไร
เงิน
เออเงินเรียกอีกอีกคำหนึ่งว่าอะไร
มันนี่
เออไม่ใช่มันมีจังหวัดมันนี่ที่ไหนล่ะ
เงิน
เงินเราเรียกเงินว่าอะไรอีก
ตรังตรัง
เออถูกต้อง
ตรังตรัง
นี่
โอ้
จังหวัดตรัง
ตัง
ตาย
ตรัง
นั่นก็คือจังหวัดตรังนั่นเองนี่หนึ่งคะแนนเท่ากันโอ๊ยเกมนี้สนุกเอามาสักเอามาเจ็ดสิบเจ็ดเลยได้ไหม
แล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออเออเกมนี้มันเป็นไป
ไงมีคนขโมยมีคนขโมยคะแนน
ยังขโมยอีกขโมยเงินอีก โอ้โห
ขอยืมแป๊บนึงไง
มา จังหวัดที่สามนั่นก็คือ
บุรีรัมย์
ถูกต้อง
คุณรู้ได้ยังไงเนี่ย
บุรีไง
อ่า
มีอยู่บุรีเดียว
บุรีรัมย์บุรีรัมย์นะบุรีรัมย์ บุรีรัมย์คือพูดเป็นภาษาใต้ไงบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์
เฮ้ยผมมาว่ะผมมา
สองต่อหนึ่งสองต่อหนึ่ง
ผมมาแล้วอ่ะเฮ้ย
มาจังหวัดที่สี่หนึ่งสองแป๊บหนึ่ง
สองหนู
ต้องต้องซบอะไรกันเบอร์นั้น
ไม่ผม รถไม่เข้ามาโอเคโอเค
ได้ได้ซบได้ไม่ติด
โอเค
จังหวัดที่สี่หนึ่งสองสาม
สองหนู
สองหนูทหารล
เฮ้ย
มันมันอาจจะไม่ใช่หนูก็ได้มันอาจจะเป็นตัวอักษรก็ได้
นนทบุรี
ถูกต้อง
ำทำไมทำไมเป็นนนทบุรีได้
นอนนแปลว่านน
อ๋อ
ทหาร
ทหารทบุรี
โอ้โห
เก่งเก่งสามต่อหนึ่งสามต่อหนึ่ง
มี
มาเหมือนดุลจะพูดอะไรนะ
คือมีมีกี่คำถามนะครับ
สิบ
มีสิบใช่ไหมโอเค
สามต่อหนึ่งแล้วมาหนึ่งสอง
มูลบุรี
มูลอะไรมูลบุรีอะไร
จันทบุรี
อ้าว
ผมขอบ้าง
หนูเรียนนานาชาติเหรอลูก มูลบุรี
อ่าผมครับ
อ่ะสามต่อสอง
มูลบุรีก็มา
จริงมันอาจจะเป็นมีนบุรีก็ได้นี่
เออ
ไม่ได้
มีนมาจาก
จันจัน
มาจาก
ยังจะนี่
โอเคโอเคโอเค
มูลบุรี
อันนี้ตลกอันนี้สนุก จังหวัดที่หกเฮ้ยใช่ไหม
หนึ่ง
อ่ะจังหวัดต่อไป
อ่ะจังหวัดต่อไป
หกหกหกครับหก
หนึ่งสอง
อุ้ย
แม่ห้องสอน
ถูกต้อง
เก่งนะเก่งมากแม่ห้องสอนอยู่เห็นไหม
เนี่ย
ลง
โอเค
ลงหนึ่ง
อุ้ยอ่ะตอนนี้สี่สองอยู่เนาะ
สูสี
จังหวัดต่อไปก็คือ
สองขาสงขา
ถูกต้อง
ดุนน้องดุนช็อกแล้ว
เกมเกมเกมนี้ไม่มีใครช่วยผมหน่อยเลย
ตอบไม่ได้เหมือนกันไง
คิดก็เหมือนกัน
คืออะไร
ไม่จะตอบว่าขาแข้งเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่จังหวัด
อืม
มาต่อไป
ให้น้องดุนบ้างให้น้องดุน
ดาบ
คล้ายๆดาบ
แอปกระบี่
เอ
ฝั่งนี้
โอเค
บี จังหวัดดาบ
ไปเลย
จังหวัดดาบคืออะไร
ข้างล่างเสียงลมหายใจแบบ
จังหวัดดาบ
ไม่ผมผมตอบขู่ไว้ก่อนไงตอบขู่ไว้ก่อน
มีใช่ไหมจังหวัดดาบ
ตอบครูไว้ก่อนด้วยนะ
ตอบขู่ไว้ก่อน
ตอนนี้ทั้งคู่ได้กี่คะแนนแล้ว
ผมได้สาม สี่ ห้า
ผมได้
หกคะแนน
เจ็ดคะแนนครับ
ไม่ใช่นับนับที่เกมนี้
ห้าคะแนนห้าคะแนน
อ๋อแค่เกมนี้
อ่ะห้าต่อสาม
ห้าต่อสามอยู่นะมา
สูสี
จังหวัดต่อไปก็คือ
นวด นวดแก้ว
ใครเคียงแล้วมีมีคำหลุดออกมามีคำหลุดออกมา
สระแก้ว
ว้าว
เฮ้ย
นวดหัวไง
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย
เหมือนแบบเล่นเอาชีวิตอะ
ฮัลโหล
ต้อง
ผมไม่ผมไม่ต่อให้แล้วนะผมบอกก่อนผมไม่ต่อให้แล้วนะ
เออเออ
มา
เหมือนมีเงินรางวัล
เออทีมงานทีมงานช่วยปริ้นชื่อจังหวัดมามาอีกยี่สิบจังหวัดเร็วดุนดุนอินมากตอนนี้ดุนนะ
เออ มา
โอ้ย
อ่ะ อันนี้ก็คือคำถามสุดท้ายถ้าดุนตอบถูกก็คือเสมอแต่ถ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้าบาส <laughs> ถ้าบาสตอบตอบถูกก็คือชนะไปเลย
อืม
โอเค ไม่เห็น
เห็นแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
หนึ่งตอบ
น้องอุดม สมุทรปราการ
เอ๊
เฮ้ย โหเก่งอ่ะทำเป็นเล่น
โอ้โห แม
สูสีสูสี
แมวกระซิบมาครับผมบอกก่อน
เฮ้ย
ก็คือเสมอกันนะส
อ่า
ิ
นี่ถ้าเสมอก็คือพี่เจนนี่โดนทำโทษถูกไหมครับ
เสมอเสมอ
กูต่อยนะ อุ้ยขอโทษค่ะหลุดหลุดขอโทษค่ะ ใครใครจะไปสู้ดุนได้
พี่เจนนี่ใจ เขาจะต่อยผม
เสมอกันอย่างนี้ทำไงดี
เออ
เป่ายิงฉุบแล้วกันเนาะ
เออไปยิงสูบไปยิง
เฮ้ย
อ่า
สูบ
ฟังชุบเหรอ
แล้วทำไมเราไม่ให้เป่ายิงฉุบตั้งแต่เกมแรกเลย เป่ายิงฉุบนะเป่าก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกแล้วกันว่าบทลงโทษคืออะไร
เออ
อืม
มา
โอเค
กี่เป้า
เป่า
เป้าเดียวเลย
เป่าเป่าเป่า
อ่าเป่าเป่าย
เป่ายิงฉุบ
ิงฉุบ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ดุลชนะดุลชน
เอ้ย
ความรักชนะทุกอย่าง
ะ ความรักชนะทุกอย่างค่ะเย
ได้
้
ได้อันนี้คือได้
อืม
ได้ได้
ได้
อย่างนี้คนคนแพ้ต้องโดนอะไรครับ
ยอมมากเราบาสเรายอมไหมเมื่อกี้คำตัดสิน
ยอมครับยอมยอม
แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าดุลออกอันเนี้ยแล้วบาสดุลออกอันนี้แล้วแล้วบาสกอดดุลเอ้ยเออบาสกอดดุลบาสจะชนะนะ
เออเพราะว่า
รักแท้แพ้ใกล้ชิดป่ะเออ
อ่า
อ่ะแต่ดุลชนะค่ะ บทลงโทษก็คือคนแพ้จะต้องถูกคนชนะอุ้มและถ่ายรูปโพลารอยด์จ้า
สวยแล้วครับ
คนแพ้โอ้โห
อืม
คนชนะอุ้มไง